พูดถึงภาพรวมในการแข่งขันในนัดนี้หน่อยครับ
ครับก็ด้วยด้วยความพร้อมของทีมแม่โจ้ยูไนเต็ดของพวกเรานะครับ น้องๆอ่าทีมแม่โจ้ได้พักผ่อนเต็มที่อาทิตย์นี้แล้วเพราะเราไม่มีกลางสัปดาห์นะครับทำให้น้องสดนะครับ ทุกคนก็ช่วยกันเล่นก็ทีมเวิร์กอะไรก็เหมือนที่ที่ โค้ชโอโค้ชตั้มก็วางไว้นะครับ น้องๆก็ช่วยกันเล่น คือดูแล้วมัน น้องเราชุดนี้ดูแล้วเล่นเหมือนซ้อม แล้วก็ที่จริงสี่แควเป็นทีมที่เล่นยากนะครับ แต่วันนี้ เราได้ประตูเร็ว เลยเล่นง่ายขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ก็เราสู้ด้วยทีมเวิร์กจริงๆ วันนี้ก็ได้ได้เก็บสามแต้มในในนอกบ้านตรงนี้นะครับ
ครับ แล้วพอใจกับการแข่งขันในนัดนี้มากแค่ไหนครับ
ครับ ก็ก็พอใจพอใจตรงนี้ก็คือลูกได้เสียเราก็เพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้เนาะก็พอใจ เพราะว่า อ่าน้องเราทุกคน เต็มที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะก้าวต่อไปนะครับ เรายังอยู่ในเส้นทางของพวกเราอยู่ครับ
ครับ ฝากอะไรถึงแฟนคลับชาวคาวบอยที่เชียร์เราหน่อยครับ
ครับก็ฝากถึงแฟนบอลชาวนครสวรรค์นะครับ ที่มาเชียร์ศิษย์เก่าที่เคยเป็นนักบอลเก่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็หลายท่านก็เข้ามาเชียร์พวกเราแล้วก็ดูแลพวกช่วยดูแลพวกเราตรงนี้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณอย่างผอกันตองอ่ะเขาเขาก็มาช่วยพวกเราดูแล อ่าเรื่องกับข้าวอาหารการกินรับส่งให้สามมื้อนะครับ ก็ขอบคุณผอกันตองตรงนี้ด้วยนะครับผอกันตองเสียงเยี่ยมนักฟุตบอลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ ขอบคุณแฟนบอลชาวคาวบอย ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนก็ลุ้นอยู่หน้าจอและลุ้นอยู่ข้างสนาม เพื่อจะเชียร์ ทีมแม่โจ้ยูไนเต็ดของพวกเราก็ติดตามเชียร์กันต่อไปครับ เรายังมีลุ้นครับผม ครับ ขอบคุณครับ